โครงการ Crystal Express Chiang Mai 2026 ได้กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกออนไลน์ของไทยในช่วงปลายปี 2025 โดยมีการแชร์ภาพและวิดีโอที่อ้างว่าเป็น รถไฟคริสตัลด่วน ขบวนใหม่ล่าสุดที่หรูหราที่สุดในประเทศ พร้อมคำกล่าวอ้างว่าจะเปิดให้บริการในปี 2026 วิ่งเส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ภายในเวลาเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้นอย่างไรก็ตามหลังจากมีการตรวจสอบโดยหน่วยงานทางการและสื่อหลายแห่ง พบว่ายังไม่มีหลักฐานอย่างเป็นทางการว่ารถไฟในชื่อ Crystal Express มีอยู่จริงหรือได้รับการอนุมัติจากการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.แต่อย่างใด แม้ชื่อ Crystal Express จะยังไม่มีความชัดเจนแต่แนวคิดของรถไฟหรูในประเทศไทยนั้นมีอยู่จริงและเริ่มพัฒนาอย่างจริงจัง โดยเฉพาะโครงการ The Blue Jasmine ซึ่งถือเป็นรถไฟท่องเที่ยวระดับลักชัวรีที่ได้รับความร่วมมือระหว่าง DTH Travel และการรถไฟแห่งประเทศไทยโครงการนี้ถูกออกแบบให้เป็นประสบการณ์การเดินทางสุดพิเศษ เปรียบเสมือนโรงแรม 5 ดาวเคลื่อนที่ โดยภายในขบวนรถมีห้องพักส่วนตัว บาร์เลานอ ห้องอาหาร และบริการบัตเลอร์ส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารทุกคน รองรับผู้โดยสารได้ไม่เกิน 40 คน เพื่อความเป็นส่วนตัวและความหรูหราในระดับสูงสุด เส้นทางหลักของ The Blue Jasmine จะเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดสำคัญในภาคเหนือ เช่นสุโขทัยลำปางและเชียงใหม่ผู้โดยสารจะได้สัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ผสมผสานความสะดวกสบายกับความงามของธรรมชาติไทย ทั้งยังมีการจัดกิจกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นระหว่างทาง เช่นชิมอาหารพื้นเมืองชมการแสดงศิลปะล้านนาและพักค้างคืนในรีสอร์ทหรูบางจุดที่รถไฟแวะพัก การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เน้นความเร็ว แต่เน้นการสร้างประสบการณ์สุดพิเศษตลอดเส้นทาง อย่างไรก็ตามจุดที่หลายคนสับสนคือภาพจำลองของรถไฟ Crystal Express ที่ปรากฏบนโซเชียลมีเดียบางแห่ง ซึ่งมีดีไซน์ล้ำสมัยคล้ายรถไฟความเร็วสูงแบบญี่ปุ่นหรือยุโรป มีห้องโดยสารโปร่งใสเหมือนคริสตัล และอ้างว่าสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ถึงเชียงใหม่ได้ภายใน 4 ชั่วโมง ซึ่งหากเป็นจริงรถไฟนี้จะต้องเป็นระบบความเร็วสูงพิเศษ High Speed Rail ที่ใช้เทคโนโลยีระดับเดียวกับญี่ปุ่นหรือจีน แต่ปัจจุบันเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของไทยยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยโครงการที่คืบหน้ามากที่สุดคือเส้นทางกรุงเทพมหานครนครราชสีมาและยังไม่มีการยืนยันการขยายเส้นทางไปถึงเชียงใหม่ภายในปี 2026 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ออกมาชี้แจงว่า Crystal Express 2026 เป็นเพียงข่าวไวรัลและยังไม่อยู่ในแผนงานจริงใดๆของหน่วยงานอย่างไรก็ตามกระแสที่เกิดขึ้นได้สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของประชาชนที่ต้องการเห็นการพัฒนารถไฟไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานโลก โดยเฉพาะรถไฟที่ให้บริการรวดเร็ว ปลอดภัยและมีความหรูหราเหมือนในประเทศพัฒนาแล้ว แม้ Crystal Express Chiang Mai 2026 จะยังเป็นเพียงแนวคิดหรือข่าวลือ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางด้วยรถไฟ ที่ไม่ใช่เพียงการขนส่งเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์ระดับพรีเมียมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ รถไฟลักชัวรี่อย่าง The Blue Jasmine คือก้าวแรกของการเปลี่ยนภาพลักษณ์การเดินทางด้วยรถไฟไทยให้ทันสมัย หรูหราและมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน